ไปทั้งช่อง YouTube
เอามีพี่น้องเอฟ
ดีใจหลายเราเมื่อย
ซีคอมเมนต์มาว่าปู่มีแนวทางฝากลูกฝากหลานบ่น้อว่าซั่นเขียนในจักหน่อยในปะยางว่าซั่นครับ
โอ้ ไปได้เกาะ
ครับเพิ่น
ปู่อยากให้เขียนเอ้ย
อยากขอแนวทางตัวเลขห้ามโชคห้ามมันว่าซั่น
เลขรางวัลที่หนึ่งออกมีอยู่สามตัว ตัวโกมะกตูน ศูนย์หกห้าปักกระมาตึกศูนย์หกห้าก่อนเด้อจะเฝ้าเป็กปกกะเล็กเมกปะกรสอนมากะเต็ดเจ็ดเจ็ดหามาแท้แน่นอนเจ็ดเจ็ดหามาแท้แน่นอนเจ็ดเจ็ดหามาแท้แน่นอนเจริญ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
สองแปดไหวปูไหวยา แต่เห็นบอกไปขาไปขายกับทะเลาะเวาะแหวงกันแตะกอนสถานที่แห่งนั้นก็เป็นสะพานเขาสะพานใหม่ย่างเขาไปซื่อๆ ปูมาบันดุงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดประมาณ อ่ามาบวชปีสองพันห้าร้อยสามสิบเรียใหม่ตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้า เขากับพ่อเนี่ยบ่พ่อเนี่ยพ่อแม่พาทุกข์ยาก อ่า ก็เลยมา คนสุดท้ายก็ ขอพอไปบวชเพิ่นก็บ่ให้บวช เพิ่นว่าขี้ข้านเด้นี่สิไปบวชเพิ่นว่าห่วยแสดงว่าพระไปบวชจนพระขี้ข้านตัวนี่ว่า <laughs> ก็ไปเห็นพระนอนอยู่กับพระวันอังคารตัวเพิ่นว่าพระนอนเนาะอืม ผู้ขานี่พระวันเสาร์ เพราะผู้ขาเกิดวันที่สิบสองมีนา อ่าเดือนมีนาวันที่สิบสอง วันเสาร์ อ่าพศสองพันห้าร้อยสิบสาม
คนคนคนเกิดคนเกิดวันสำคัญนี่ส่วนมากจะได้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนน้อยอาจารย์
ดอนยาวใหญ่ตำบลโนนตะเถนอำเภอบาทาย อ่าปีชวด เลยเป็นจังซี่ ตอนมือเกิดนั่นก็ อ่าซ้ำกันนั่นแหละก็ออกพรรษา อ่าเดือนสามออกใหม่สามคำนั่นอืมอ่าอ่าสิบห้าคำ
เว้าย่างไปก็คล่อง
อ่าออกพรรษาก็มีบั้งไฟพญานาคผู้เจริญก็ไปหาซองเบิงมุดนาคเบิงก็ยับจิ้วไสปูนาค อ่ายิ่งปืนขึ้นฟ้าบอกว่าอันนี้สิเว้าสู่ฟังอืม นาคทั้งหลายทั้งปวงก็มาแต่พุทธกาล กับพระพุทธเจ้า เพราะว่านาคทั้งหลายย่นเอาเนาะมาจังไว้ อ่ามุจรินนาคราชอริยติมโกมกาสีสุโธนาคราชอริยันเตวตงพุชชงนาคราชอริยตาอนันตนาคราชปริยตาสุปตากนาคทั้งหลายทุกหมู่เหล่า อรมตะสุปเตสัตว์ทั้งหลายอริยตาสุปเตเวสมตุตมนุษย์ทั้งหลายอรมตาเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาเมื่อเราเกิดมาปริยตะสุปไตยเพื่ออะไร อริยโตสุปตะอริยเตทุกชาติทุกศาสนาทุกภาษาจงมาเป็นวาจาจงมาเป็นลมปา อริยตาพญานาคจงมาเป็นสร้อยสังวานลูกหลานศึกษาราเพศแล้วปรมตะสุปติมาดีๆงามๆปริยตะสุปแตเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติธรรมดา ธรรมที่พูดที่เทศที่เสกที่บรรยายมาอริยตาตั้งแต่เป็นพระสงฆ์ก็ดีอริยตาสุปแตดบวชแปดครั้งเก้าครั้งบ่รอยบอกเลขแปดเก้าเด้อบอกเล่าออกห้าน้อยบ่แดงตาย อริยเตโหยังก็สิเป็นเลขหมดได้ยิบซี่อยู่เจ้า อริยตะสุปรมาตันพอจากนั้นมาอริยตาสุปเตกตอนยังเล็กอริยตาสุปตองวันที่สิบสองมีนาตกตองกลางคืนพระจันตคาตเรียกว่ากบกินเดียนประตามตามภาษาอีสานชาวบ้านพระสงฆ์องค์เนนตีละครังผู้ใหญ่บ้านแต่ก่อนไม่มีเครื่องเสียงใส่กะล่อบ้องไม้ไผ่แน่ไม่แช่นมาเฮ็ดกะล่อเนี่ยปัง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 กูปังปังปังกูปังให้กูคองกูเว้ากูจากูเทศกูเสกกูบรรยายให้ปังปังปะปังปังปังปะปังปังซองหูซองเห็นยิบซี่ยูทูบมูนี่สิพากูไปใส่นอปริยาต่อโซบัตเทเกกมากาตังกูฟังกะสิเอาตาเลขพ่อผู้เรียนใช่ขอพระเด้อเพิ่นว่าถ้าผู้เรียนใช่หูแล้ววันที่นึงก็สิซื้อเอาเองตัวเนาะปริยาเตมากระตุกกับมันบ่หูนี่ล่ะ อริยตาสุปแตงปัดฟ้าไฟแดงก็ยังออกอยู่เลยเนาะอริยตานั่งคันไหนออกคันนั้นนั่งคันนั้นก็ออกห้าน้อยอริยมาตอดขั้นจอดล็อกไว้ก็หนึ่งห้าหนึ่งหกก็ออกห้าหนึ่งลางออกเจ็ดหนึ่งบอนปริมาตนส้นมันกะตาย่ามมาแรงมาผ่านปรมาตรวจตำรวจมีคนก็ถามว่าโอ้ ตัวไหนเพราะว่าอีกละ อริยตาดังขึ้นนอนบักเกียดหัวขาเสียนใจจันขาวลูกสาวเอ้ยลูกไส้เอ้ยเพิ่นน่ะ เขาป่าไม่ไปใหญ่ละนอกูผู้มีพระกระเซินบนอยู่คือแห้งลงจากผู้หินต่างกลางมังกงเขาหนองสูงปุงกระมาตานผ่านไปคำสะอีปุกรินติติมาตวงไปถึงดงหลวงกวงมากะตนบันพญพ้นปนเกินแต่แม่ชมพู่กูกระมาตะสุปตดนางอยู่รถกุมารน้อยปอนกระตอกก็มาไตบอกไอ้เอ้ยปะกระมาตะมากะตอนไม่ใช่ถอนเอ้ยขอขันหาลุงพลเอ้ยขอขันหาแน่พุ่นว่า พอกระยมาแต่แต่งขันหาให้แล้วแก้วกะโตกับว่านะโม จักเฮ็ดหยังหายใจก็บ่ออก มันก็บอกว่าเมามาเมาเหล้าไประบาดตายระบาดพ่อใหญ่หนู โอ้ยเอาสั่งกับมาตอน แต่งขันหาไปแล้วก็ขอเสียน้องชมพู่แน่ว่าซั่นเนาะขอเสียมากก็ได้มาห่อบัดบุญยฤทธิ์ก็บ่ให้ห่อบัดกุมารน้อยข่อยถืออยู่หั่นพอสิห่อตบมือออกขึ้นได้ขึ้นได้ทั่วสามเที่ยจังห่อได้มาจะปากมันสิพากูดื้อว่าซั่นมันก็ใส่ยามได้กันมา ก็ปากกาเมฆขีดำก็เขียนต่อ ทางนี้ไปจังซี่เด้อปู่หนูว่าซั่นเพิ่นว่าไปจังไปจังซี่เด้อปู่หนูเพิ่นว่ามันตายอยู่บังหันเด้อ แล้วปู่หนูว่าซั่นตาวันอ๋อว่าซั่น เฮ็ดจังได๋จังสิเสกว่าเจ็ดนี่คืออีหยังเพิ่นก็เขียนเจ็ดก่อน คนตายก็สวดเอาไปซ้ำเจ็ดตัวนี่ว่า อ๋อ พระรังโกนั่งการยตะสุปตกเขียนมาอีกหกหกกษัตริย์ทัศพรก่อนมกรยตะสัมผัสที่หกพระหูพระเห็นเด้อตัวพระมาตาขันหานี่ปังการมาตอพอสอนไว้ปังกรมาตาเฮ็ดยังจะขาดขันหาขันบ่มีหยังกับมือสิบนิ้วเด้อมือบ่ทันด่วนจักนิ้วว่าซั่นเดือนใช่เพิ่นว่าโอมานังโกมานังกังมันก็ตามกัน จักว่าอีหยังแล้วทวนงักไปหา แต่ว่าเขาด่าตัวอาปากซอย อ่าข้อสุดท้ายครับก็เลยเขียนเป็นอย่างสั้นตัวนั้นว่าสิเขียนอีกเจ็ดหกสี่มันเขียนบ่ได้มันก็เลยเป็นเจ็ดเป็นศูนย์เป็นสองบัดปิดท้ายรายการบัดอ่ามันก็เลยมาออกอีดีตอนเขาจับอันพญายพ่นมันนะถึงขวบปีปั๊บมันก็เลยมาออกในจานอีก
ค่ะ
อ่าเก้าสองเก้าสองเจ็ดเจ็ดสองยังมันมาออกอีกได้อยู่ในหันผู้ใดเบิ่งเป็นก็เป็นบ่เป็นก็แล้วแต่เธอฉันก็บ่ฮู้พอได้แล้วกันติงลิกูติงลิกูสันตัวหันลงจากรถกับบึงบนไวๆสันตัวหันเขาป้าไม่ก็ไปใหญ่แล้วนอกกูซะแล้วบาดนี้ ลุงพลย่างออกก้อนบาดนี้บอกความจริงเด้อฟ้าดินพยานเนาะอ่าขออนุญาตบาดคำที่เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ได้หักกันแพ่งกันเอาไว้คนเฮาบ่อยู่พ่อลอยปีดอกตายจากกันผู้ขาบ่ได้ไปเจตนาเป็นหยังคือว่าใส่หมวกคาวบอยเลขนี่เห็นตั้งแต่ลงจากภูหินต่างทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเก่าๆแดงๆดำๆต่อ ทะเบียนมันห้า ห้าหกเจ็ด เลยบอกลูกศิษย์ไปนำกันหันเฮ้ยนั่นรางวัลที่หนึ่งหันซื้อเอาเด้อสู บาดผู้ขับรถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกคาวบอยสบายมันสิเป็นจังซี่แล้วเฮาสิเห็นอยู่ซั่นพอไปฮอดพ่อใหญ่พ้นใส่หมวกคาวบอยสิว่าผู้เรียนใส่เป็นตู้เพิ่นตู้จังไดมันเป็นจังซั่นอีหลีหามบ่ได้ถ่ายไว้คือเจ้าจังซี่กันนี่พี่ถ่ายไว้จังซี่ก็สิเถียงกันบ่ได้อยู่ อ่าพอแล้วแล้วบาดเดินขึ้นผู้ไวๆเสร็จแล้วบาดเขาป่าไม้ไปเห็นว่ากูคือวานล่ะ ไปฮอดเพิ่นก็ถือมีดทั้งหลังสิดอกพ่อใหญ่พ้นเพิ่นก็พายยามห้วยหาไปบอกว่าเสียอยู่ไสลุงพลสิบ่ฆ่ากูตายบ่เนาะบัดคิดว่า ไปฮอดทั้งแลนทั้งยางกูมาหน่อยผ้าไปอ่าในดวงธรรม อ่าพอเสร็จแล้วแล้วก็ โอ้ยว่าทำไมมาหนีลุงพลบ่ จะไปสวดเอียงแล้วแต่ตะกี้เราไม่มีหม่องสีขี่ เฮียนเราก็อยู่ได้หน่อยนึงเนาะแอมไปซื่อๆ เด้อลุงพลเด้อแล้วงานนี้อย่าขากันเด้อผมยังว่าอยู่พุ่นเพียงว่าซั่นก็ไปขึ้นไป ไปฮอดนั้นไปจุดธูปจุดเทียนกับทั้งเมียจะเฝ้าท้ายว่าซั่นอ่าจะเฝ้าท้ายสูกูแต่งตัวบ่เรียบร้อยพระธรรมยุทธ์ได้เขาสิว่ากูเป็นบ้าเขาสิว่ากูเป็นตัวเทียบตัวแดนพระสิไลกูหนีพุ่นหรอตึกไรดิ ปันหูล่วงหน้าแต่แท้บ่ฮู้อืม พอเอาน้ำให้กินแล้วแล้วแบบ จะเฝ้าท้ายเด้อนั่นล่ะกล้องเราก็เลยดับ อ่ากล้องเราก็เลยดับบ่ได้ไปเจตนาว่าไปอวดอุตริมนุสธรรมังจุดธูปจุดเทียนขึ้นเอาลูกลาผ้าว่าว่า สวดไปสวดมาเสียอยู่ไสเนาะเห็นแน่แม่ว่าท่านผู้ว่าสิให้สองแสนอยู่ว่าซั่นจะไปสร้างวัดผู้หินต่างต่อศาลาบ่ทันแล้วคิดว่าในใจ เดินเข้าไปตอน ลูกศิษย์เขาถึงก็โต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 ปัดห้องขึ้นเจ็ดหกสี่เจ็ดหกห้าเจ็ดหกสี่ห้าสามตำห้าสามตำโอ้ยกูบ่ได้มาเอาเลขกูสิมาหาเสียสีชมพูว่าซั่นตัวง่ายว่าซั่นครับว่า พอลูกศิษย์ลูกหาสวนยกที่สามก็เจ็ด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 ออกหาเจ็ดงวดนี้ได้ไหม เจ็ดเจ็ด ก็เลยเป็นจังสันก็ย่างขึ้นผู้ไวๆพอสิย่างขึ้นรอบนั้นปั๊บ ห่วย ป้าบัวป้าบัวป้าบัวมันสวดไปสวดก็เลยขึ้นไปไปพระลานหินนั่น มันก็เลยเป็นรูปลักษณะของเอ่อ ใบบอนบ่เหรอมันเป็นใบใหญ่ๆคือบัว
ครับครับ
มันเป็นจุกก็เลยไปยางหาเราหันว่าอยู่นี่บ่ก็เลยไปเห็นห้อยเขาเผาไฟถิ่มอยู่พุ่น ว่าอยู่ใต้ก้อนหินก็ย่างไป ว่าว่าอยู่ว่าอยู่ในโพรงถ้ำเพิ่นว่าผ้าว่าไปก็ว่าอยู่ในโพรงในโกนเด้อซั่นสารวัตรไอ้กับลูกน้องนักข่าวขึ้นไปไปหาเบิ่ง บานี่มองมองหันหมุนอยู่หันเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงก็ไปบ่ได้ บาสิไปบาบาสิขึ้นเทิงๆได้เอ้า มันตายอยู่ทั้งละมันตายอยู่อื่นตัวมันบ่ได้ตายอยู่หันเขามาว่างไว้ซื่อๆตัวหันเขาเฮ็ดอีหยังบ่ในความหมายบานี่ก็เลยไปไปนั่งหั่นละไอ้ก็เลยเอาไม้มาจอ ปู่ขอถามหน่อยว่า สติสติว่ากำลังหิเมียเนาะ โอ้ยก็แม่นโยมก็สิหิวข้าวตัวแต่แต่แต่เช้าพุ่นเนาะ
ปูฮ้อนบ่ปู
บ่
นั่งห่มก็ได้จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นจังซี่ เพิ่นว่าให้ตากแดดไว้โรคโควิดมันจังบ่เข้าตัว อ่าแต่ว่าข้อยบ่ได้ใส่หน้ากากหมู่เจ้าอย่าเปลี่ยนเด้อข้อยก็อย่าเปลี่ยนนำหมู่ อ่าพอเราว่าเท่านั้นแล้วก็จังว่านี่อ่าสวดไปสวดไปก็จังว่า อ่า อย่างว่าเขาด่าในทีวีต่างเฮ็ดเป็นตัวจีบเท่านั้นน่ะ <laughs> อ่ามันเลยเป็นไปตามนั้นสัน อันนี้ไม่ได้เจตนาไม่ได้กลั่นแกล้งไม่ได้อุตริมนุษยธรรมบังไม่ได้ว่าคุณพิเศษเขาเรียกว่าธรรมพา อ่าอย่างกับฤาษีอย่างกับพวกพระพลที่ไปที่ว่าปั้นพญานาคอะไรพวกนี้ก็คือ ฤาษีต้อมที่เป็นดวงธรรมอันนี้พ่อแม่เดียวกันฤาษีต้อมนี่เรียนกับพ่อใหญ่ทำฟั่นนี่เป็นลูกศิษย์ เป็นผู้ศิษย์ผู้น้องแต่เรียนกับหลวงปู่โสรสนั่นที่บ้านไผ่เมืองพลนั้น เรียนกับฤาษีโสรสนั้น ฤาษีต้อมเรียนก่อน พอผลสุดท้ายปริยัติอัตโตมานังอรหังโตวาสปรมาไตพูดไปพูดมาปริยัตสุปตัว จึงได้ไปสวดตามที่เขียนมาอภิธรรมเจ็ดกุศลธรรมา กุศลธรรมาก็หมายความว่าปรมาตาสวดให้คนเป็นนี่เราฟังว่าคนเราเนาะบาปบุญคุณโทษมีจริงกรรมโยนิกรรมบันทุกรรมปฏิสรณาเจ้าผู้เอ๋ยปรมาตะสุปไตไม่ว่าลูกหลานจะตายที่ใดอยู่ที่ใดปรมาตะสุปเตนก็ขอให้สุคตินะปรมาตะสุปเตหลวงพ่อมาครั้งนี้หลวงปู่มาครั้งนี้ไม่ได้มาทำลายอะไรเสื้อที่ถือมาปรมาตะสุปไตก็ขอปรมาเตเจอเสื้อตัวเก่าปรมาเตาสุปตาถ้าปรมาตัมผู้ทำไม่เอาไปเผาทิ้งเดี๋ยวไปทิ้งก่อนปรมาตอนขอให้พ่อแม่เธอเจอความปรารถนาดีปรมาตะสุปไตนี่เราบนว่าถือเป็นผิดผิดเป็นเทกฎหมายกฎหมู่กฎระเบียบแก้ไขได้กฎแห่งกรรมดูปู่เดือนชัยเป็นตัวอย่าง อริยตะสุปตัมกัมมะโยนิกัมมะบันทุกัมมะปฏิสรณาปู่เดือนชัยสังขารนี้ปรมาตะสุปไตเพราะอะไรหรืออรมตะสุปเตพวกเธอถูกเลขได้เงินล้านได้สร้างบ้านได้ค่าอยู่ค่ากินโชโควิดรอบแรกอรมเตเตียมาเตพระเอกเขียนจานขาวอริยตะสุปไตมิตรพระเอกขี่มาขาวพระเอกเขียนจานขาวดังทั่วโลกผลสุดท้ายก็ดับลงด้วยไดหกห้า อัตมาล่าไปเดี๋ยวตะข่อยกับเจ้าเว้ากันให้มันมวนล้วนกระท่อนิมอนขายไก่ปักกระมาไตผู้ใดใหญ่ผู้ใดน้อยทุกคนมีญาติโกโหติกาอะไรมาตาให้หูนะหูโง่นะก็คือแม่โม่ก็คือพอพุทโธที่เรียนกับผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโทโทโทก็ขอให้บานชื่นมื่นอย่าทำบุญเอาหนาอย่าสะท่าหัวเตา อริยตาเมาเหลวอย่าเมามั่วอริยตะสุปตาเพัญจวาปานาติปาตาเวสัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมอริยตาป่าหน้าบ่ใครมีมีแต่ป่าซีพี่คู่มือนี่ป่านิ่นใหญ่ อริยตะสุปเตกเทกเลกงวดสิมาเอาไปให้กินน้ำในเด้ออริยโตโสนะโมการมาตาที่ผ่านมาปูไปเพราะท่านได้ใส่หนีปูหนูเอามาขึ้นในเด้อบักหกสี่หกห้าบักกรามาโตสุปกะตองบักสองแปดหาวันนั้นนครนายกบอกว่าเอายาแปดหามาให้ผู้ละซองผู้ละสองซองเด้ออยากถือเลขผลสุดท้ายได้ยาซองประมาณจะเก็บลอยกว่าซองปริยตะสุปเตกหาเราคนก็บ่ถือเลขเพราะซื้อแต่ยาสูบมาถวายเลขออกมาสองห้าแปดมึงว่าจะไหนมึงได้หลายปันใดเอ้าคือว่าปู่อยากสูบยาซองแปดห้านะโอ้ยกูสูบกองทิพย์ก็มาพะโลนะปรมตะสุปเตนเด่นเส้นหนึ่งกระตือหนังสือเล่มละสามสิบห้าบาทปรมตะสุปตุตอริยตาพุทธกับน้องจ๋าปรมาตาสุปไตน้องไอ้ปากกตาออกข่าวอรมาตางวดนั้นไม่ออกงวดหลังมาก็ออกสามห้าล่างงวดนี้ออกอะไรปูหนูกูบ่ฮู้ <laughs> อริยโตโสนินะมาตังธรรมโตตะปูหนูหูปูหนูเถกแล้วอริยันเตมะคะระมาตัมถูกกระทำด้วยธรรมผาอริยตาสุปตาคือบังไฟเนี่ยเวลาเพิ่นจุดขึ้นพูด ผู้ไรมึงเกินสามร้อยเกินสี่ร้อยเกินกูมึงตายเสี้ยนอย่างผลสุดท้ายขึ้นจำฟ้าลงจำดินเบิ่งปูหนูเป็นตัวอย่างอริยตะสุปตังดังด้วยเกียรติหกหาดับลงด้วยแปดหกหาอัตมาข้าพเจ้ากับผมที่ผ่านไปโสใสๆไล่สนก่อนม่อนก่อนมันแตงแมลงห้าน้อยสิออกตัวใดเนาะว่าสิมาออกตัวใดมากระตังนั่งขไหนออกขนั้นเหมือนเดิมเจริญศีลเจริญธรรมโอมะมัมอัตเตปารมตะสุปตวนสมควรแก่เวลาวาสิมาหาปูนากาบมะกะเตาสูเจ้ากับพระเฮ็ดอีหยังอริยตะสุปติคดีกับพระท่านแล้วหัวกับประกันออกมาอรมตะสุปติตาตาที่เกียรติเมียผ้าเป็นผ้าไปตายค่าคุกแก่พญายโนกูสิไปน้ำขอน้ำกูอีกว่าล่ะ <laughs> โอ้ตะมางจากเรียปตาสามกะตองสาธุเด้อฝ่าดินเป็นพยานราชามหาราชาพระราชินีทรงพระเจริญชาติศาสนาพระมหากษัตริย์บ้านวัดโรงเรียนหัวดำออกกรหัวดอนน้ำหลังแก่สาดละแก่คุณอย่าแก่แดดได้อลูกหลากินคือเพิ่นอย่ากินคือเพิ่นนอนคือเพิ่นก็อย่านอนคือเพิ่นไปคือเพิ่นก็อย่าไปคือเพิ่นอยู่คือเพิ่นก็อย่าอยู่คือเพิ่นเด้ออริมตะสุปตันพระอรหันต์ก็อยู่เฮียนนั่นละกราบเพิ่นสาไหว้เพิ่นสาอรมตงพระสงฆ์ก็เป็นจังซี่ล่ะยามบ่ดีมากสุดเป็นตะกาบอยู่บ่ กูกับว่ากราบคือกันพระพาไฟแดง <laughs> สระแดงแตงแมงกะเตาของเขาไม่ใช่ของเราบางอย่างแต่พูดไม่ได้ตามกรรมตามเวรของข้าพเจ้าอริยันตาสุปเตเวสปตามเกิดมาเพื่อใช้กรรมวันเกิดพระพระพระมาตาไผ่บ่หูฝ่าไปถามตายอรไทยเด้อพระศิวาฟ้ามื ดก็ยังบ่โดนเพิ่นว่า อริยสัจมกรามาเต็งท่านผู้ใดจำปู่เดือนชัยตอนบวชบ่ได้มาเห็นตอนนี้ก็จำไว้เด้อเพิ่นว่า จงจำเถิดนา น้ำตาเดือนชัยนั้นหล่น เรานั่งรถไปคนเดียวไม่ใช่พระเขียวดอกน้อโยม บ่แม่นเรามาพาไป รถคันใหญ่เหยียบคอยก็ไปคอยไปเห็นไฟแดงคอยว่าสิถอยเห็นตำรวจขวางหน้าก็ฟ้าวไป จักไฟแดงไฟเขียวตามันลายเราพี่น้องว่าสิไปทางนี้เพิ่นก็กักว่าสิไปที่ก็กักพระไฟบ่ได้ใจสิขาดแล้วเด้อ เจ็ดห้าห้าจากสิมาบ่มากะสามเด้องวดนี้อย่าลืมเด้อสองแปดห้าสิมา บ่ ขอสองสามตัวแมลงห้าน้อยคาน้ำมันขึ้นในเด้อปูนาค ผู้เดียนแสนสิทุกข์สิยากมาหาปูนาคให้โชคดี ข้าวปลาอาหารปันกันกินเถิดพี่น้องคนดีปู่ย่าตายายสอนไว้ว่าให้ ปฏิบัติดีปฏิบัติไปปฏิบัติมาพระผิดอาบัติตั้งนะโมขึ้นสามจบ นบขึ้นเพิ่นก็ว่าโปกรมตาสุปตาเอสาหังพันเต ปรมตะสุติมากตันปุนมนลงแล้วปรมตะสุปตองปะปองปองปองปะปองปองขอผักกิจอริยติติเจ้ากินท่ามปรมตะสุปไตยใจเป็นกลางสังขารเป็นหลักกับปรมตะทุกหยากรมตะสุปตาผู้ขายังอยู่ในคดีความปรมาตวมสมโกโสมกรมตวนบวชกบวชแล้วเกาเทียเกาทางคาที่สิบจักสิบวชอีกบ่บุกปรมตะสุปเตอรมตะสุปตนขอบคุณเด้อผู้ดาอรมไตขอบใจเด้อผู้เฮ็ดนำทำตามปริยตามลูกหลานสุคนธรรมนีเป็นธรรมบันดาลธรรมบรรลุเด้อธรรมพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคือแม่โมคือพอให้หูนะหูโมเวียนซ้ายกับเวียนขวากับหูจักกรมตายาเวียนหัวอรมตานแจศาสตร์แจคนให้หูจักกรมตำหัวดำกรหัวดอนน้ำหลังพ่อแม่เรียนจบปสามปสี่ห้าพ่อแม่ลังก้อนเขียนหนังสือบ่ออกส่งลูกจบเมืองนอกได้ บักหมาอีหมาพ่อแม่กับอับครมาตนพากันเชียดว่าเขาได้เจ้าของอีหมาบักหมาผัดไปเรียนจบสูงพระวัดด็อกเตอร์ด็อกก็คือหมานั่นละปรมาตะสุปตะปรมาตนย่ามไปวัดไปว่าชยะชยโยอิติปิโสพันคาว่าสามีสุปฏิปโนบรขึ้นสอดแป้งผัวก็บอกเขาวัดจักเทียถ้าเมียไปวัดดูว่ามักพระโอ้ยนอพระพาตังสูงที่ตังขอสูมีตังมีเงินมีทองมีโชคมีลาภทุกช่องขอให้ไปทางดีอรมตะสุปไตยปู่เดือนชัยคนนี้ไม่ได้มาแก้ตัวที่พูดที่เทศที่เสกที่บรรยายออกไปนี้เป็นธรรมบทบาทพระคาถาธรรมธรรมรุบันดาลทุกภาษาเป็นบทบาทพระคาถากิจยานสัมปันโนอิติปิโสภควาฟ้าดินเป็นพยานสมควรแก่เวลาฟ้าดินเป็นพยานนะมะพะทะนะมะพะทะจากพระกษะสุสีสุสัง อรหังสุขโตโรกวิทูทิพกุโสริโสสิสังอรหังสุขโตโรกวิทูทิพจักขุอิมากิมานังบนยังโรกังกรตังมนุสสานังเสลุกสมัสโสโสทานวีโสทายะปฏิยทานังสังมิอิติอิติสุขโตโหตุอรมตะสุปฏิโสสิอยู่ศรีสะเกษฉันไม่ไปปรมตะสุปฏิอโหสิให้ปู่เรียนชัยผู้พูดผู้เทศสวยบรรยายด้วยเธอ
สาธุมาสันเขากันพ่อบัดเนี่ยมาได้ซ่องต่างๆหากินข้าวกินน้ำขนมกินได้มาพอมา
ฟังธรรมปู เรียนของ
แต่ได้ล้มล้มล้มเขาท้องก่อนเนี่ย
ไปแล้วปู ไปแล้วไปอาลาดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ฟังธรรมจากปู่เดือนชัยบ่
หยุดแล้ว
จบแล้วเนาะค่ะเนาะ
จบแล้วปูเอ่อกินข้าวก็น่าจะปู
เออมามามาหากินข้าวกินน้ำก่อนมาพี่น้องปองไปทั้งช่องยูทูบ
แล้วเมีย
เอามีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าปูมีแนวทางฝากลูกฝากหลานบ่น้อว่าซั่นเขียนในจักหน่อยในปะยางว่าซั่นครับ
โอ้ไปได้เกาะ
ครับ
ปู่อยากให้เขียน
อยากขอแนวทางตัวเลขห้ามโศกห้ามมันว่าซั่น
เลขรางวัลที่หนึ่งออกมีอยู่สามตัวมันมีหกตัวแต่มันออกอยู่สามตัว
ครับ
นี่ยังวะ
สมุด
อันเบ้าไปนั่นปูจำได้บ่
ปากกาบ่ครับ
ตัวโกมะกตูนศูนย์หกห้าปักกระมาตึกศูนย์หกห้าห้าหกศูนย์คูณมกระมาตอยเอ็มร้อยห้าสิบกิบบังสกอนเดอร์จะเฝ้าเป็กปกกเล็กเมกปกรสอนมกเต็ดเจ็ดเจ็ดหามาแท้แน่นอนเจริญพรสองแปด
และก็ได้ตัวเลขแนวทางจากปู่เดือนชัยนะคะแล้วเพิ่นกับเพิ่นกับซิกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ได้สองแปดห้านะคะ แล้วก็ศูนย์หกห้านะคะ และเพิ่นกันตอนที่เพิ่นเว้าถ้ำนะคะ สวดถ้ำอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่า สามสิบเจ็ด เมตรนี่จะเฮ็ดให้เพิ่นติดคุกหรือว่าจังใดเนาะค่ะก็แอดก็เลยจับเอาเลขตัวนี้นำนะคะ และเพิ่นกับปู่เพิ่นก็ได้บอกว่าทะเบียนรถเพิ่นนะคะนางขั้นใดออกขั้นนั้นนะคะ โดยเฉพาะลาวกับห้าน้อยเนาะค่ะ ทะเบียนรถของเพิ่นกับสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ ตัวเลขก็หลายตัวเนาะค่ะ ถ้าตัดกับมีสองเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดเจ็ดแค่นี้นะคะสำหรับท่านใดที่จะไปเพื่อนบ้านในมือนี้นะคะ ไปห้าน้อยเนาะค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ